สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาดูนะครับวิธีการ ที่เราอนุญาตนะครับ อนุญาตแอปนะครับว่าเรามีแอปไหนบ้างที่เราอนุญาตให้ใช้ไมโครโฟนของเรานะครับ หรืออนุญาตให้ดูข้อมูลของเราได้นะครับ วิธีนะครับเข้าไปดูไม่ยากนะครับสำหรับระบบ Android นะครับ เราก็เข้ามาที่การตั้งค่านะครับ แล้วเราก็เลื่อนหานะครับ การจัดการแอปนะครับ หรือคำว่าแอปนะครับ โทรศัพท์แต่ละรุ่นนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ การจัดการแอปครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ เข้ามาตรงคำว่าการอนุญาตแอปนะครับ นี่นะครับ การอนุญาตทั้งหมดนะครับ ก็จะมีการโทรโทรศัพท์นะครับ ประวัติการโทร ผู้ติดต่อนะครับ เอส เอ็ม เอส ข้อมูลตำแหน่งกล้องไมโครโฟนนะครับ พื้นที่จัดเก็บปฏิทินอะไรต่างๆนะครับ เยอะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าแอปไหนที่เราไม่อยากให้เข้ามาในข้อมูลของเราได้นะครับ แล้วก็มา กดนะครับที่โทรศัพท์ครับ นี่นะครับก็จะมีแอปประมาณนี้นะครับ อันไหนที่เราไม่อยากอนุญาตนะครับ เราก็กดปิดไปครับ อันนี้ก็เป็นของโทรศัพท์นะครับ ส่วนไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนน่าจะสำคัญนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ถ้าอันไหนเราไม่อยากให้ใช้ไมโครโฟนเรากดปิดไปนะครับ แล้วก็มาเลือกดูที่แอปนะครับคำว่าแอปนี่นะครับ การอนุญาตนะครับ Twitter ปิด นี่นะครับ แล้วก็เข้ามาเช็คดูได้นะครับ ตัวนี้การอนุญาตแอปนะครับ ว่ามีแอปไหนบ้าง ที่ใช้ กล้องใช้ไมโครโฟนอะไรของเรานะครับ ตัวนี้ถ้าเราไม่ต้องการให้ใช้เราก็ปิดไปครับ แล้วก็แอปไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับ เราก็เข้ามาที่รายการแอปครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าต้องการลบนะครับ แอปไหนที่เราไม่ได้ใช้โหลดเข้ามาไว้นานและหนักเครื่องนะครับทำให้เครื่องหน่วงเครื่องช้านะครับ ตัวนี้ แล้วก็เข้ามานะครับ เราก็มาเลือกลบนะครับ แอปไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะเพิ่มความเร็วให้กับโทรศัพท์เรานะครับ ช่วย ประหยัดพลังงานนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ ตัวไหนที่เราไม่อยากให้ใช้นะครับ เราก็กดปิดไปเลยนะครับ แต่เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาแนะนำจะ ทำคลิปให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามและรับชมครับ